เฮ้ยทางนี้ดิ เอาเว้ยแม่งดีเจสองคนที่ทำอะไรกันอยู่วะ แกหันหน้ามาทางนี้ดิวะเออหันหน้าเข้าหาพี่นี่
โอเคอะไร
เออ
ใช่ไหมโอเค
Ladies and gentlemen, welcome to the class.
อย่าไปอย่าไป
Let's sing along together.
พี่ตูน่ารักเนาะ
What about you?
เต้นโคตรแบ๊วเลยอะ
I think so.
เฮ้ยจุกไหมเนี่ย
นี่คือท่าชักกระตุก
กินน้ำมา อะไรเนี่ยใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มีคนรับผิดชอบแล้วไม่ต้องกลัว พรุ่งนี้เราสองคนไปอยู่ใน YouTube อีกแล้วมึงเอ้ยเชื่อพี่ดิไม่ต้องกลัวหรอก ขอบคุณมากฮะ